เก้า
อ่ะ
หนึ่งแปดศูนย์นะครับหนึ่งแปดหนึ่งหนึ่งแปดสองนะครับหนึ่งแปดสามหนึ่งแปดสี่หนึ่งแปดห้าหนึ่งแปดหก
เรากำลังจะเข้าไปแล้วครับ
หนึ่งแปดเจ็ดหนึ่งแปดแปดหนึ่งแปดเก้านะครับหนึ่งเก้าศูนย์หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าสองนะครับหนึ่งเก้าสามหนึ่งเก้าสี่หนึ่งเก้าห้า
นี่กำลังจะเข้าไป
หนึ่งเก้าหกหนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่งเก้าแปดหนึ่งเก้าเก้านะครับ
อ่ะครับ
ถึงสองศูนย์ศูนย์นะครับผมมาได้เลยนะครับ
โอ้ ครับเดินไปได้ เดินไปเลยเดินไปเลย
ลงได้เลยครับผมทางลงลงง่ายกว่านะครับ ใช่ครับผมไม่หนักครับ
สวัสดีครับ อ๋อ เดินแล้วเดินขึ้นจบ ปึ๊บ อะไร
มาได้เลยนะครับเข้าไปแล้วนะครับท่านใดสนใจถ่ายรูปใส่กรอบก็ติดต่อช่างภาพได้เลยนะใส่เสื้อสีแดงนะครับ ราคาร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับ
มาเลย
เชิญครับผม
นี่ครับ ไป ครับ นี่ฮะ คนเยอะ นี่สกายวอล์ค เห็นไหม โอ้ นะครับ โน่นทางที่เดินมาตะกี้นี้ฮะ เห็นไหม ทางที่เดินมา เดินมาสกายนะครับก็เดินมาตึ้งตึ้งตึ้งมา ตรงนี้นะครับ
โอ้มาเราลำบากจริงเนาะ
ไม่สกายวอล์ค นี่ นี่นะครับ